ครับผม สวัสดีครับ มื้อนี้เทพมงคลฟาร์มนะครับ ไปเจาะบาดาลที่บ้านค้อนะครับ บ้านสร้างๆ บ้านไผ่เฮานี่นะครับ พี่น้องทางไซมูลนะครับ มื้อนี้ก็มาเบิ่งพื้นที่นะครับ แล้วก็ทีมงานเจาะบาดาลนะครับ จากบ้านหนองหินนะครับ เพิ่นก็มาหาตาน้ำนะครับ วิธีหาตาน้ำของแต่ละช่างเจาะบาดาลบ่คือกันนะครับ อันนี้ก็อีกแบบหนึ่งนะครับ แต่เหล็กเพิ่นใหญ่นะครับ <laughs> เหล็กเพิ่นแท่งใหญ่นะครับ ก็สิมีแบบ อันนี้เป็นแบบมาเจาะมื้อนี้เป็นแบบเจาะลมนะครับพี่น้อง เจาะแอร์นะครับ ใช้ลมในการกระแทกลงไปนะครับ เพื่อจะหาตาน้ำนะครับ อันนี้ก็ได้พื้นที่แล้วนะพี่น้อง เดี๋ยวก็ได้คิดขอบพอดีนะครับ ก็เอารถเข้าเทียบพื้นที่นะครับ เพื่อทำการเจาะ เดี๋ยวสิเบิ่งวิธีการเจาะแบบละเอียดนิดหน่อยนะครับ อาจจะบ่ละเอียดปานใดนะครับ ก็เป็นพื้นฐานของการเจาะนะครับ
ผมก็อยู่บ้าน
ตัวนี้เป็นเครื่องนะครับ เครื่องผลิตลมนะครับ หรือว่าเครื่องเจาะลมนะครับ ใส่ลมในการเจาะนะครับ ก็ต้องมีตัวปล่อยลมนะครับ เป็นเครื่องแอร์นะครับ ปรับลมนะครับ นี่ก็สิเป็นท่อส่งนะครับ ท่อส่งลมไปที่ตัวหัวเจาะนะครับ ครับ อันนี้พอทีมงานช่างเพิ่นได้พื้นที่แล้วก็ตั้งเครื่องนะครับ ก็คือกันครับ กับเจาะน้ำครับ เจาะน้ำวนก็คือกันนะครับ ต่างกันที่ใช้น้ำกับใช้ลมนะครับ แต่ว่าเจาะลมนี่สิมีความรวดเร็วกว่านะครับ เพราะว่าในการเจาะนี่คือการกระแทกต๊อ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 กลงไป เดี๋ยวสิได้ฟังเสียงกันพี่น้องนะครับ ที่เสียบลมนะครับ มันก็สิมีหม่องเสียบนะครับ เพื่อจะให้ลมไปหาหัวเจาะนะครับ ขั้นตอนเดียวกันครับ การต่อก้าน การเจาะลงไปก็คือกัน แต่ว่าเจาะลมสิเร็วกว่านะครับ เพราะว่าแบบเจาะเฮาสิเป็นจุดแบบกระแทกลงไป หินบ่ย้านนะครับ ติดต่อได้นะครับ เขตพื้นที่แถวแถวบ้านเฮาก็มีหลายพื้นที่ที่เป็นหินนะครับ ตัวนี้เป็นเจาะนำร่องนะครับ นำร่องเพื่อใส่กันทรุดนะครับ กันทรุดลงไป เฮาสิเจาะไปถึงดินดานนะครับ ถึงจะใส่หัวเจาะแบบอีกแบบหนึ่ง ขั้นตอนนี้ก็ขาดบ่ได้นะครับ สำหรับความเชื่อของชาวอีสานบ้านเฮานะครับ ขอน้ำขอในเจ้าแม่ธรณีนะครับ เจ้าที่เจ้าทางนะครับ อันนี้ก็ตรวจเช็คนะครับ เครื่องผลิตลมนะครับ แอร์แมนนะครับ ก็เครื่องบ่ถืกนะครับพี่น้องนะครับ อันนี้ก็ปล่อยลมนะครับ ปล่อยลมไปนะครับ มันก็สิเป็นลมขึ้นมานะครับสิบ่มีน้ำ เปื้อนปานใดนะครับ นอกจากสิพ้อตาน้ำแล้วนะครับอันนี้ก็ให้เบิ่งพื้นที่กว้างๆนะครับ เจาะลงไป ใช้เวลาบ่โดนปานใดนี่ครับ สิเป็นลมเจาะลงไปตัวนี้สิเป็นนาดินนะครับนาดินมันก็สิ บ่มีหินนะครับ มันก็สิเป็นควันๆเป็นขี้ดินทรายเป็น อันนี้แน่นะครับ เป็นดินมีความชื้นแน่นะครับ มันก็เป่าขึ้นนะครับเหมือนเอาลมลงมาเป่าเอาลมเจาะลงไปแล้วเป่าลมเป่าออกมานะครับเป่าขี้ดินออกมานะครับ แต่ว่าเจาะน้ำก็คือเอาน้ำ
รถบัง
เอาขี้ดินขึ้นมานะครับ นี่เราก็ใส่กันซึมลงไปนะครับ
4 เมตร
ใส่พื้นที่แถวบ้านเฮาบ้านค้อบ้าน ไผ่สร้างๆนี่ก็สิประมาณอยู่ประมาณ8 เมตรนะครับ ในหินดานนะครับ ใส่ลงไปนี่ครับก็เป็นการต่อ ท่อนะครับเฮ็ดคือกันครับ แต่ว่าความเร็วนะครับ ความเร็วในการเจาะ ก็สิเร็วกว่านะครับ ปล่อยลงไปนะครับ กดให้แน่นแล้วก็ปล่อยลงไปนะครับ เพื่อบ่ให้ดินบ่หยังมันสุดนะครับ นี่ก็มีทีมสร้างอยู่นะครับ ทีมสร้าง ทีมช่างนะครับ ช่างออสนะครับ แล้วก็ทีมงานคุณภาพนะครับ อันนี้ ติดต่อผ่านเพิ่นโดยตรงก็ได้นะครับ เพิ่นก็มี Facebook อยู่นะครับ หรือติดต่อทางด้านเทพมงคลฟาร์มยโสธรก็ได้ครับ ผมก็สิติดต่อไปเจาะให้นะครับผู้ใดสนใจ นะครับตั้งเรียบร้อยนะครับเขาก็สิ ขั้นตอนนี้ก็สำคัญนะครับ กดลงไปให้แน่นนะครับ กดลงไปให้มันแน่น เพื่อบ่ให้ อันอื่นลงมา ขัดนะครับ นี่ขั้นตอนที่ยากเนี่ย กดลงไป ให้แน่นนะครับ นะครับ ต่อไปนะครับ ต่อไปเราก็สิไปจุดไคลแม็กซ์ของมันคือตัวหัวเจาะของ
น้ำ บ่ค่อยได้เฮ็ดรถน้ำเจาะ
ลมนะครับ หัวเจาะหินนะครับ
จอบ่เข้าครับ
นี่ก็สิเบิ่งบ่ได้ชัดนะครับเพราะว่าเพิ่นก็เฮ็ดงานกันอยู่ หลายคนอาจจะเบิ่งใน YouTube อาจจะมีเห็นนะครับ หนักประมาณ 40-50 กิโลนะครับ2คนนะครับ ในการยกหนักอีหลีพี่น้อง ต้องหาแนวห้องแล้วก็เอาก้านเพื่อจะมายึด อันนี้ได้นะครับ ตัวข้างในตัวล่างๆนี่ก็เป็นตัวโชคนะครับตัวกำหนดโชคในการกระแทกหินลงไปนะครับ พี่น้อง นะครับ ตัวที่ย้อนลงไปนี่ครับ ย้อนลงไปแล้วนะครับบ่เห็นหัวมันซ้ำนะครับห้อง เพื่อจะต่อก้านขึ้นมาใหม่นะครับ พอเขาเจาะไปถึง หินดานแล้วเมื่อกี้นะครับ ต่อไปเราก็เจาะลงไปนะครับ ใส่ลมเจาะนะครับ อันนี้เป็นสิเป็นน้ำที่รอลงไปซื่อนะครับบ่ทันได้พ้อน้ำนะครับ สังเกตว่าสิมีเสียงนะครับ เสียงตัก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 นะครับ ลงไปเรื่อยๆนะครับ ในการเจาะ แล้วก็การหนึ่งก็ใช้เวลาประมาณสักบ่เกิน5นาที10นาทีนะครับ ในการเจาะ นะครับ การหนึ่งประมาณ3เมตร50นะครับ ก็เจาะลงไป เจาะลงไปเรื่อยๆก็จะเจอหินนะครับ เดี๋ยว เราก็สิมี พวกหินพวกหยังให้เบิ่งอันนี้เป็นดินนาดินนะครับ เป็นน้ำนาดินเฉยๆนะครับ สังเกตฟังเสียงนะครับตัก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 คือหินนะครับ คือพวก ชั้นหินที่ถึงหินดานแล้ว นะครับเจอหินดานผ่านของ น้ำบนดินแล้วมันก็สิเป็นหินดานแล้วก็แข็งนะครับ เป็นแข็งนะครับ สิเป็นควันเป็นฝุ่นนะครับ อันนี้เป็นหินดานแบบละเอียดนะครับเจาะยากนะครับถ้าเจาะน้ำวนนี่คือสิบ่เข้า สังเกตฟังเสียงนะครับอย่างตัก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 คือตอนนี้กำลังตอกหินลงไปเพื่อ หาตาน้ำนะครับ ชั้นหินตอนนี้เป็นหินก็คือผ่านจากหินชั้นดินไปสิมีความแห้งนะครับ จนกว่าเขาสิพ้อ นี่ครับเขากำลังพ้อความชื้น นะครับของน้ำ นะครับ แสดงว่าเขาใกล้สิฮอด ตาน้ำแล้วนะครับ ในการเจาะแบบ ลมนะครับ มันจะมีเกาะหินที่เป็น ที่น้ำเนี่ยนะครับลองสังเกตดู อีกจักหน่อยครับก็พ้อ น้ำแล้วนะครับ สังเกตเบิ่งครับนี่ ครับมันก็สิเป็นน้ำเป็น มีความชื้นนะครับก็สิเป็นน้ำปนมาเดี๋ยวเขาก็สิพ้อน้ำครับน้ำก็สิถูกลมแล้วก็สิเป่าขึ้นมานะครับ นี่ครับนี่กำลังพ้อครับนี่พี่น้องเหนียวแล้วครับนี่โดยเขาบ่ต้องใส่น้ำเลยนะครับน้ำอยู่ใต้ดินนะครับ เจาะบ่โดนครับ อันนี้เจาะประมาณ2 ชั่วโมงชั่วโมง2 ชั่วโมงนะครับก็ฮอดแล้วนะครับ นี่ครับน้ำครับนี่นะครับ ถือว่าเจอน้ำแล้วนะครับ ดีใจไปเลยครับพี่น้อง ครับนี่ น้ำจากบาดาลนะครับ จาก ใต้ชั้นหินลงไปนะครับสิเป็นจั่งซี้ไปเรื่อยๆครับเขาก็สิเจาะลงไปประมาณ ลึกลงไปอีกเพื่อเจอตาน้ำนี่คือตาแรกที่เขาพ้อนะครับ ครับหลังจากที่เขาเป็นฝุ่นนะครับ มันก็สิเป็นน้ำนะครับ ขึ้นมาเขาก็เจาะไปเรื่อยๆ เพื่อจะพ้อน้ำอีกตาหนึ่ง ขุดออกนะครับ นี่คือข้อดีของการเจาะลมนะครับพ้อน้ำเร็วนะครับ แล้วก็เราบ่ต้องใช้น้ำในการวนลงไปนะครับน้ำมันสิขึ้นมาเองนะครับ ในการเจาะ
เออพ่อจังซี่เลย
แอร์นะครับ นี่ก็ดีใจแล้วพี่น้อง พ้อน้ำแล้วนะครับ ทีมงานก็มีความสุขแล้วนะครับ เฮาก็สิเจาะไปเรื่อยๆ ครับ เป่าลมลงไปแล้วก็น้ำขึ้นมานะครับ นี่คือน้ำจากบาดาลข้างใต้นะครับ เฮาก็สิเจาะลงไปอีกครับ เพราะว่าตาน้ำอีกตาหนึ่งเฮาก็สิพอนะครับ พอแล้วนะครับ เพราะว่าคันเจาะลงไปพื้นที่แถวนี้เพิ่นว่ามันเค็มนะครับ ก็สิเจาะส่ำนี้นะครับ นี่ครับ เพิ่นก็สิเป่าน้ำเบิ่งว่าน้ำมันหลายบ่นะครับ แล้วก็เจาะกว้านเอาขี้เหงื่อมันออกนะครับ โอเคครับผม นี่คลิปนี้ก็มาถ่ายให้เบิ่งเป็นขั้นตอนง่ายๆ นะครับ ในการเจาะบาดาล แต่ว่าคนเจาะบ่แม่นเรื่องง่ายนะครับ ก็เป็นเรื่องยากอยู่นะครับ ในการหาตาน้ำ ในการเจาะลงไปแต่ละพื้นที่บ่คือกันพี่น้องนะครับ ก็ฝากช่องเทพมงคลฟาร์มด้วยนะครับ ในการรับชมนะครับ กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้แน่เด้อครับ ถ้ามันมีประโยชน์ก็ขอบคุณหลายๆ ที่รับชมนะครับ ถ้ามีอิหยังให้รับ ให้แก้ไขนะครับ หรือปรับปรุงกะแชทหรือว่าฝากข้อความมาได้นะครับ อันนี้เราก็เจาะไปเรื่อยๆ นะครับ ครับผม สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้นะครับเนาะพี่น้อง คลิปหน้าก็สิมาใหม่นะครับ ในการเจาะแอร์หรือเจาะน้ำวนนะครับ โอเค คลิปนี้ขอบคุณที่รับชมครับ สวัสดีครับผม